ช็อกเกิดอะไรขึ้น ศิลปินสาวคนดังถูกส่งเข้าโรงพยาบาลด่วน มีรายงานเปิดเผยผ่านสำนักข่าวเกาหลีว่า นักแสดงสาวควอนมินอา อดีตสมาชิกวงเกิร์ลกรุ๊ป เอ โอ เอ พยายามจะจบชีวิตตัวเอง เมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม เผยว่าควอนมินอาถูกพบโดยคนรู้จัก และถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาล หลังจากที่เธอพยายามจะจบชีวิตตัวเองเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ตามรายงานระบุว่า คนรู้จักของควอนมินอากังวลเกี่ยวกับเธอ หลังจากที่ไม่สามารถติดต่อเธอได้ และได้เดินทางไปยังบ้านของเธอ ก่อนพบควอนมินอาในบ้านพักที่อยู่ในภาวะเสียเลือดมาก และได้รีบแจ้งสายด่วนฉุกเฉิน หนึ่งหนึ่งเก้า และส่งเธอไปยังโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียง เบื้องต้น ควอนมินอาได้รับการเข้าผ่าตัดฉุกเฉิน โชคดีที่อาการของเธอไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต อย่างไรก็ตาม ขณะนี้เธอยังไม่ได้สติ นอกจากนี้ยังไม่มีตัวแทนของนักแสดงสาวออกแถลงการณ์อย่างเป็นทางการถึงสถานการณ์ปัจจุบันของเธอ